สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการประเมิน MSE หรือที่ย่อมาจากคำว่า Mental Status Examination หรือเรียกอีกอย่างว่าการตรวจสภาพจิตครับ การตรวจสภาพจิตนะครับ เป็นการตรวจทางจิตเวชเพื่อประเมินสภาวะอารมณ์และจิตใจของผู้ป่วยในขณะนั้น การตรวจสภาพจิตมักจะทำโดยการสัมภาษณ์ครับ และการสัมภาษณ์นั้นเป็นการสร้างสัมพันธภาพอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้ผู้ป่วยนะครับ เกิดความมั่นใจและไว้วางใจ แก่ผู้ที่มาประเมินนะครับ การวินิจฉัยโรคทางจิตเวชนะครับ จะต้องใช้การสัมภาษณ์เพื่อให้ได้ประวัติที่ถูกต้อง และยังมีการประเมินลักษณะพฤติกรรม อารมณ์ และความคิดของผู้ป่วย เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ประกอบที่ครบถ้วน และนำข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ไปใช้ในการวินิจฉัยและวางแผนรักษาต่อไปครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปรับชมตัวอย่างในการตรวจสุขภาพจิตว่ามีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมและรับฟังได้เลยครับ